ถ้าถามว่าใครในที่นี้บ้างอยากรวย เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะต้องยกมือกันอย่างแน่นอน แต่ในการที่เราจะเปลี่ยนชีวิตของเราจากคนธรรมดาทั่วไปให้กลายเป็นคนรวยนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นเรื่องยากนะคะ การที่เราจะเป็นคนมีเงิน เราต้องมีความรู้ด้านการเงิน การที่เราจะเป็นคนรวย เราต้องไม่เกลียดคนรวย และก็ต้องไม่คิดว่าคนรวยเป็นคนไม่ดีค่ะ เปลี่ยนความเชื่อเดิมๆของเรา เปลี่ยนแนวคิดทางการเงิน เปลี่ยน mindset เปลี่ยนทัศนคติ มันจะทำให้คุณมีเงินขึ้นมาได้ และชีวิตของคุณจะดีขึ้นได้ในชั่วพริบตาค่ะ วันนี้ครูเก๋มี 5 แนวคิดการเงินดีๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ร่ำรวยได้ภายในปีนี้ค่ะ ข้อที่ 1 อย่ามีข้ออ้างในการใช้เงิน ถ้าหากเราต้องการที่จะเปลี่ยนชีวิตการเงินของเราให้ดีขึ้น เราต้องตัดข้ออ้าง ตัดกฎเกณฑ์ต่างๆในชีวิตออกไปให้หมด เพราะสิ่งเหล่านั้นจะถือเป็นกับดักในการขัดขวาง ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ที่จะทำให้คุณก้าวเข้าสู่อิสรภาพทางการเงิน คุณต้องเริ่มลงมือทำ วางแผนการเงินของคุณขึ้นมาใหม่ เพื่อให้คุณได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการให้ดีที่สุด อยากได้อะไร อย่าอ้างว่าไม่มีเวลา อยากได้อะไร อย่าอ้างว่ามันยากเกินไป อยากเพิ่มรายได้ก็ศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่ต้องการจะทำ โฟกัสให้ได้ว่าปีนี้คุณจะเอาอะไรกันแน่ แล้วลงมือทำกับสิ่งนั้นค่ะ รับรองคุณจะมีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางอย่างแน่นอน ข้อที่ 2 ความเรียบง่ายคือแผนการเงินที่ดีที่สุด บางทีจุดเริ่มต้นของเส้นทางการเป็นเศรษฐีของคุณ อาจจะมาจากความเรียบง่ายในการใช้ชีวิตก็เป็นได้ การเลือกซื้อของเท่าที่จำเป็นในชีวิต การกินอาหารที่ไม่ได้หรูหรามากจนเกินไป แต่เน้นที่มีประโยชน์และดีต่อสุขภาพ การใช้ชีวิตในแบบที่ไม่ต้องหรูหรา ไม่ต้องใช้เพื่ออวดใคร ไม่ต้องใช้เพื่อเปรียบเทียบกับใคร ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการจริงๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องอยู่แบบกระเบียดกระเสียน ต้องอยู่แบบอดๆ ต้องอยู่แบบลำบากยากเข็ญนะคะ เพราะการที่เราจะร่ำรวยได้ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำให้ตัวเองขาดแคลน การที่เราจะมีแผนการแห่งความร่ำรวย คือการใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่ก็มีความสุข และสามารถที่จะจ่ายให้กับตัวเองได้ก่อนเสมอ ดังนั้นยิ่งคุณมีความสุข ความสุขนั่นแหละค่ะ จะเป็นตัวนำพาที่จะทำให้คุณหาเงินได้ง่ายขึ้น ข้อที่ 3 อยากซื้ออะไร คุณอย่าใช้บัตรเครดิต เพราะการที่คุณใช้บัตรเครดิต หรือไม่ได้หมายความแบบนั้นนะคะ คือหัวข้อคือไม่ให้ใช้บัตรเครดิตในที่นี้หมายความว่า บางคนเอาเงินอนาคตมาใช้ การใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีเงิน และเวลาที่คุณอยากได้อะไร ซึ่งของนั้นอาจจะไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ แต่คุณคิดว่าตอนนี้คุณไม่มีเงินก็จริง แต่คุณสามารถรูดบัตรเครดิตได้ แต่คุณลืมนึกไปว่าบางทีมันจะตามมาด้วยดอกเบี้ย ซึ่งบางครั้งคุณอาจจะต้องวิตกกังวลกับหนี้สินที่มันจะติดตามมาในภายหลัง เพราะบางคนก็สามารถที่จะรูดบัตรเครดิตแล้วจ่ายคืนได้ตามปกติ นั่นก็ขอชื่นชมยินดีด้วยกับวินัยทางการเงินของคุณ แต่บางคนไม่สามารถจ่ายคืนได้เต็มจำนวน แล้วจะต้องจ่ายในแบบที่ต้องจ่ายเฉพาะขั้นต่ำ เงินต้นไม่ลดนะคะ และคุณก็จะต้องจ่ายแบบนั้นไปเรื่อยๆ กลายเป็นดอกเบี้ยทบต้นทบดอก พอถึงเวลาจริงๆที่มีใบแจ้งหนี้ทวงถามมา คุณก็จะเกิดความวิตกกังวล การที่คุณเอาเงินในอนาคตมาใช้ คุณจะมีความสุขแค่ชั่วคราวเฉพาะตอนที่คุณได้ซื้อในของที่คุณอยากได้ แต่หลังจากนั้นค่ะ ความทุกข์มันจะเข้ามาเยือนคุณ โอเค ถ้าคุณจ่ายไหวมันไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่ไหว คุณช่วยลดพฤติกรรมการใช้เงินที่เกินตัวแบบนี้ลงไปเถอะค่ะ ยิ่งปีนี้คิดใหม่ทำใหม่ ลองใช้เงินเฉพาะที่มี ถ้าอยากได้อะไร ลองเก็บเงินให้ได้ตามจำนวนนั้นก่อนแล้วค่อยซื้อของสิ่งนั้น บางครั้งการที่คุณอยากจะได้ของที่มันราคาแพงจนเกินไป คุณลองคิดดูว่ามันจะเป็นกับคุณจริงๆไหม แล้วคุณก็ค่อยจ่ายมันออกไปจะดีกว่านะคะ คิดให้รอบคอบให้มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเงินในกระเป๋าของคุณค่ะ ข้อที่ 4 ใช้เงินต้องมองภาพรวมไปถึงอนาคต อนาคตเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน ก่อนที่คุณจะใช้จ่ายอะไร นอกจากความพึงพอใจในปัจจุบัน ก็อยากให้คุณมองในเรื่องของอนาคตด้วย และก็ไม่ควรคิดว่า เดี๋ยวเดือนหน้าก็มีรายได้เข้ามาอีก เดี๋ยวเงินเดือนก็เข้า เดี๋ยวฉันก็หาเงินได้ การที่คุณคิดหาเหตุผลสารพัดมาสนับสนุน เพื่อให้คุณได้ใช้เงินใหญ่สุรุ่ยสุร่ายนั้น ไม่ถูกต้องค่ะ มันจะทำให้คุณขาดความระมัดระวังในการใช้จ่าย ดังนั้นการใช้จ่ายเงินทุกครั้ง ให้มองถึงอนาคต มีเงินเก็บไว้เผื่อฉุกเฉินหรือยัง มีเงินที่จะเติมเต็มกับความจำเป็นที่จะต้องใช้ มีรายจ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นต้องตัดทิ้งไหม วางแผนการเงินของคุณให้ดีให้รอบคอบให้มากขึ้น ถ้าเป็นไปได้จดบัญชีรายรับรายจ่าย คุณจะได้รู้ว่าเงินเข้าเท่าไหร่เงินออกไปแค่ไหน แต่ละเดือนค่าใช้จ่ายของคุณหมดไปกับอะไรบ้าง น่าจะเป็นแนวทางที่ดีอย่างหนึ่งค่ะ ข้อที่ 5 แบ่งจ่ายการเงินให้เงินออกน้อยกว่าเงินเข้า ถ้าเราอยากจะรวยจริงๆ สิ่งที่เราต้องปรับเปลี่ยนให้มากที่สุด นั่นก็คือเปลี่ยนนิสัยให้เงินออกน้อยกว่าเงินที่เข้ามาค่ะ ลองแบ่งสัดส่วนรายรับรายจ่าย จัดสรรเงินให้ดีให้เหมาะสม แยกบัญชี อันไหนเป็นรายจ่ายที่ต้องจ่ายทุกๆเดือน อันไหนเป็นเงินออม อันไหนเป็นเก็บไว้เพื่อการศึกษา อันไหนเป็นเงินฉุกเฉิน อันไหนเป็นเงินที่คุณจะต้องใช้สำหรับอะไร คุณลองจัดสรรปันส่วนเงินของคุณให้ดี เรื่องนี้ไม่มีใครรู้ดีได้เท่ากับคุณ ดังนั้นคนที่จะจัดสรรการเงินของคุณได้ดีที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหที่ผ่านมาไม่เคยทำเลย และก็ปกติเงินก็ใช้เดือนชนเดือน เวลามีเงินเข้ามาใช้จ่ายอะไรต่างๆในครอบครัวก็แทบจะไม่พออยู่แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาแบ่งเป็นรายจ่ายต่างๆ จะเอาเงินที่ไหนมาเก็บออม แล้วถ้าคุณใช้ชีวิตแบบนั้นที่ผ่านมามันไม่ทำให้คุณรวยขึ้น ปีนี้ก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ เริ่มจากเล็กๆก่อน อย่างเช่น ถ้าคุณมีเงินคุณอาจจะเก็บออม อย่างน้อยเดือนละ100 เดือนละ500 เอาเท่าที่คุณไหว บางคนบอกว่าโอ้โหเก็บเดือนละ100 เก็บเท่าไหร่ถึงจะได้เงินหมื่นถึงจะได้เงินแสน ถ้าคุณคิดแบบนั้นแปลว่าคุณดูถูกเงินจำนวนเล็กน้อย มันเลยทำให้คุณไม่รวยสักที การที่มีคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขามาแนะนำหรือเขาบอกให้คุณออมเงิน ไม่ได้หมายความว่าคุณเก็บทีละ5บาททีละ20บาทหรือทีละ100บาทแล้วคุณจะรวยนะคะ แต่เขาต้องการจะให้คุณเก็บออม เพื่อให้คุณมีนิสัยในการออม เพื่อสร้างนิสัยทางการเงินที่ดี เขาย้ำเสมอว่านิสัยสำคัญกว่าจำนวน ดังนั้นลองท้าทายตัวเองดูค่ะ ว่าถ้าคุณจะเก็บเงินทุกๆวันวันละกี่บาทเอาเท่าที่คุณไหว คุณจะเก็บได้มากหรือน้อยแค่ไหน ถ้าใครคิดจะเริ่มในเรื่องของการเงิน เพื่อเปลี่ยนชีวิตของคุณในปีนี้ ลองมาพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ว่าคุณเองจะมีวิธีการออมเงินยังไง หรือใครมีคำแนะนำดีๆ ก็มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆเอาไว้ได้นะคะ ช่องนี้เป็นช่องให้ทุกคนมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน และแน่นอนบางคนอาจจะมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆในการเก็บเงิน อย่างเช่นเก็บแบงค์50 หรือหักภาษีจากเงินของตัวเอง หรือเก็บออมเดือนละ100 หรือวิธีการใดก็ได้ที่จะทำให้หลายๆคนได้แนวคิดดีๆ และเปลี่ยนชีวิตของคุณด้านการเงิน ให้คุณกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยขึ้นค่ะ เราจะเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบและติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันสวัสดีค่ะ